การโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่งจะเป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันในคืนนี้นะครับจะมีความโปร่งใสแค่ไหนลักษณะของพรบร่างพรบนี้เป็นอย่างไรนะครับความโปร่งใสในการดำเนินการจะเป็นอย่างไรแขกรับเชิญที่ร่วมพูดคุยนะครับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับประเด็นที่เราตั้งไว้ก็คือเงินกู้2ล้านล้านบาทโปร่งใสและคุ้มทุนหรือว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ02 275 4225 ครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงคมนาคมรับโทรศัพท์นะครับรวมทั้งจะมีประเด็นอื่นๆหรือมีข้อคิดเห็นอื่นๆท่านผู้ชมสามารถที่จะส่งเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านรัฐมนตรีลักษณะของร่างพรบกู้เงินกู้2ล้านล้านบาทหลายคนอาจจะยังคงสงสัยว่า
ครับ
เป็นยังไงเอามาเลย2ล้านล้านแล้วก็ใช้จ่ายเลยหรืออย่างไร
อ๋อ ครับจริงๆแล้วชื่อไม่ค่อยดีฮะชื่อเงินกู้นะจริงๆแล้วมันเป็นถ้าพูดจริงๆแล้วเป็นพรบที่ทำโครงสร้างพื้นฐาน
ครับใช่
โดยใช้วิธีการกู้เงินนะ
ครับ
หลักการคืออย่างนี้ครับก็คือว่าเป็นการให้กรอบอำนาจกระทรวงการคลัง ในการกู้เงินจำนวน2ล้านล้านบาท
ครับ
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในระยะเวลา7 ปีครับต้องกราบเรียนนะว่าพรบตัวนี้ไม่ใช่พรบอนุมัติโครงการ
7 ปีครับ
เป็นแค่ให้อำนาจ
กระทรวงการคลัง
กรอบเฉยๆให้เตรียมกรอบไว้ว่าใน7ปีเนี่ยเตรียมกรอบเงินไว้ประมาณ2ล้านล้านเนี่ย
ครับ
ส่วนแต่ละโครงการที่อยู่ในรายละเอียดของตัวพรบนี่นะฮะมันต้องมีการอนุมัติตามขั้นตอนอีกเพราะฉะนั้นพอพรบผ่านปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะดำเนินโครงการได้ทันทีหรือไม่ใช่ว่ากระทรวงคลังจะไปกู้เงินมากอง2 ล้านล้านทันที
แต่ละโครงการ ครับ
แต่ละโครงการเนี่ยมันต้องผ่านการอนุมัติผ่านการกลั่นกรองโดยกระทรวงการคลัง
ครับ
โดยสำนักงบประมาณสภาพัฒน์สรุปความเห็นนำเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเป็นรายโครงการ
ครับ
โครงการไหนที่ต้องผ่าน EIA HIA ก็ต้องทำตามกฎหมายทุกอย่าง
ครับ
ทำตามระเบียบจัดซื้อจ้างทุกอย่างครับ
ครับ แต่ข้อกังวลของฝ่ายค้านหรือนักวิชาการบางสำนักก็มองว่าการที่ออกเป็นพรบเงินกู้เนี่ยซึ่งมันจะไม่ใช่อยู่ในระบบงบประมาณปกติเนี่ยนะครับเป็นนอกงบประมาณเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะเป็นการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของฝ่ายรัฐสภาหรือฝ่ายองค์กรของรัฐหรือเปล่า
ครับต้องกลับเรียนนะว่าที่คุยทุกวันนี้แต่ละโครงการเนี่ยอันนี้คือการตรวจสอบทุกโครงการที่คุยกันอยู่รถไฟความเร็วสูงคุ้มทุนไหมอันนี้มันคือเห็นว่าเราก็ให้เห็นทุกโครงการแล้วเราทำอะไรไม่มีการหลบหลีกเลี่ยงฮะที่ถามว่าทำไมต้องออกเป็นพรบตัวนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีการหารือกันกับกระทรวงการคลังฮะคือว่าการใช้พรบงบประมาณปกติเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอยู่ในแง่ว่าในแต่ละปีเนี่ยเราก็มีรายจ่ายประจำ
ครับ ครับ
มันรายจ่ายที่เหลือมาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันก็เหลือน้อยอย่างปีนี้เนี่ยของปี57เนี่ยเรามีเงินลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอยู่แค่มา 17% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะพึ่งตรงนี้สำหรับโครงการที่เราต้องการเป็นจำนวนมากมันก็ไม่เพียงพอ
ครับ
อีกอันหนึ่งนะฮะการทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับวางโครงการระยะยาว เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการลงทุนในการวางแผนทุกคนต้องมาวางแผนร่วมกันเพราะฉะนั้นการที่ทำวางแผน7ปีเนี่ยเราออกเป็นพรบต่างหากเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบที่ทำได้ โครงการเรากำหนดไว้ชัดเจนว่ามีโครงการอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ทุกโครงการก็มาคุยกันได้กรรมาธิการปัจจุบันก็มีการถกเถียงกันนะแต่รายโครงการเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นผมว่าเราไม่มีการหมกเม็ดนะฮะทุกโครงการก็ชัดเจนครับ
อืมครับ ครับ วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
จะไม่ใช้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีปี53ใช่ไหมครับ
เอาใช้ระเบียบสำนักนายกทุกอย่างครับตามทุกอย่างครับไม่มีนะฮะผมว่าเข้มข้นกว่าเดิมอีกฮะ
ทุกอย่างเลยไม่มีการหลีกเลี่ยงอืม ครับ
ตัวอย่างเช่นการทำถนนถ้าเส้นหนึ่งเนี่ยถ้าทำพรบงบประมาณปกติเราผ่านงบประมาณปุ๊บกรมทางหลวงก็ไปดำเนินการ
ครับ
จัดซื้อจัดจ้างได้แต่โครงการที่ผ่านพรบเงินกู้2 ล้านล้านเนี่ยทุกโครงการเนี่ยต้องผ่านความเห็นของสภาพัฒน์ อีกรอบหนึ่งก่อนสำนักงบกระทรวงคลังและครม.อนุมัติเป็นรายโครงการทุกอัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีการที่เราบอกว่าเราจะหมกเม็ดเราจะหลบเลี่ยงการตรวจสอบผมว่าสังคมตอนนี้ฮะเปิดกว้างฮะเราได้มาคุยกันทุกโครงการนะครับผมว่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
อืม ครับ อืม ครับอย่างเรื่องของงบประมาณบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้จ่ายงบประมาณปกติเงินจะไม่พอแต่ว่ามีนักเศรษฐศาสตร์บางสำนักก็บอกว่าจริงๆแล้วโครงการบางอย่างโครงการประชานิยมบางโครงการที่ยังคงเป็นภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายงบประมาณเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
รัฐบาลก็น่าจะปรับลดลงแล้วก็มาบวกเข้ากับหรือมาเพิ่มเข้าไปในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกู้เงินเยอะ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นเรื่องนโยบายครับผมว่าเป็นเรื่องเชิงนโยบายที่เรามีพันธะที่เราให้กับประชาชนไว้แล้วผมว่าทุกอย่างไม่มีที่เราเอาไปเสียโดยไร้สาระ
ครับ อืม
ก็เป็นนโยบายที่ดำเนินการก็พร้อมไปทางสังคม
ครับ
ทางการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็ไปด้วยกันผมคิดว่ารัฐบาลก็ได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว
อืม อืม
ส่วนการที่เราวางแผนระยะยาว7ปีการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ
ใช่ครับ อือฮึ
ผมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นจากท่านนายก
ครับ
ทุกคนที่นั่นก็สนใจโครงการนี้มากเพราะเขาเชื่อว่าถ้าลงทุนได้เหมาะสม7ปีเนี่ยเราจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียน
อืม
จะเพิ่มความเชื่อมโยงในภูมิภาค
ครับ
นักลงทุนญี่ปุ่นในไทยสนใจเพราะว่าเขาสามารถใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานในการเจาะไปประเทศเพื่อนบ้านได้
ครับ
ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงได้ดีได้เหมาะสม
อืม
หลายๆโครงการที่เราช้ามานานนะ
อืมครับ
ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไป
แต่ว่า7ปีนั่นหมายถึงว่าพอออกเป็นพรบเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
รัฐบาลใหม่ถ้าจะต้องเข้ามาเนี่ยนะครับในระยะ7ปีเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแก้ไขสภาใหม่ก็ไม่มีสิทธิ์จะไปปรับเปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหมฮะว่าไปตามนี้
ครับ ครับแต่ว่าตามหลักนี้ฮะคือถ้ารัฐบาลใหม่มาถ้าเขาเห็นด้วยกับโครงการเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถดำเนินก่อนต่อได้แต่ถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ยคือก็ไม่ต้องเข้าครม.อนุมัติ
เขาดำเนินต่อ ครับ แก้ไขได้
เพราะว่าการจะอนุมัติแต่ละโครงการเนี่ยครม.ต้องอนุมัติอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนนะว่าไอ้นี่เป็นแค่กรอบ2 ล้านล้านเท่านั้น
อืมครับ
จะใช้หรือไม่ใช้
ครับ
ก็ถึงเวลานั้นถ้ารัฐบาลที่ใหม่มาเนี่ยเขาเห็นว่าโครงการนี้ไม่เหมาะสมเขาก็อาจจะไม่ต้องอนุมัติ
ครับ อ๋อ
เงินก็ไม่ได้สูญหายไปไหน
เป็นแต่ละโครงการไปอืมครับ
ใช่ครับก็เป็นกรอบฮะคือเป็นเรื่องสำคัญที่เราเห็นเป็นเรื่องจำเป็น
อืม อืม
เราก็เตรียมกรอบวงเงินไว้
ครับ ครับครับเรื่องของการประเมินในเรื่องของความคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าบางคือโดยรวมเนี่ยนะครับร่างพรบไอ้2ล้านล้านเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมาเกือบ20
ครับ ครับ ครับ
ปี
ครับ
ทีนี้พอมีแบบนี้ปั๊บเนี่ยแต่เขาก็ประเมินด้วยเหมือนกันเพราะว่าประสบการณ์ของเมืองไทยเนี่ยโครงสร้างขนาดใหญ่ที่เราสร้างไปเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันความไม่คุ้มค่าอะไรต่างๆทีนี้เราได้ประเมินอย่างไรเรื่องของความคุ้มค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรที่ว่าเนี่ยนะครับเราประเมินแต่ละเส้นทางอย่างไร
อ๋อครับ ครับ ครับ อ๋อครับครับ ครับ ต้องเรียนฮะว่าต้องเดี๋ยวก็ต้องแยกเรื่องคอร์รัปชันกับเรื่องความคุ้มค่าก่อนอันนี้เราพูดเรื่องความคุ้มค่า
อ่า ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องกราบเรียนว่าโครงการหลายๆโครงการที่อยู่ในพรบนี้นี่ฮะไม่ใช่โครงการใหม่ เป็นโครงการที่มีการศึกษาต่อเนื่องมาหลายรัฐบาลแล้ว
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีการหาแหล่งเงินทุนเพื่อไปดำเนินโครงการ อย่างโครงการรถไฟทางคู่ ที่ทำทั่วประเทศเนี่ยผมว่าเราคิดกันมา 20 ปีแล้ว สมัยก่อนเนี่ย 80,000 ล้านเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เราทำไปทำมาทำไปได้แค่ 300 กิโลเมตรจาก 4,000 กิโลเมตร นั้นพอมาทำตอนนี้มันกลายเป็น 400,000 ล้าน นั้นโครงการพวกนี้ฮะได้มีการศึกษารายละเอียดชัดเจน
ครับ
และผมคิดว่ามันเป็นเรื่องผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเป็นหลัก
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนนะฮะว่าก่อนที่จะอนุมัติเนี่ยเราต้องมีการขอความเห็นจากสภาพัฒน์กระทรวงคลังสำนักงบ ซึ่งท่านผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้ก็ต้องให้ความเห็นประกอบ
ครับ
โครงการหลายๆอย่างผมเรียนนะว่าเราไม่สามารถจะพูดได้ว่าเป็นผลงานของรัฐบาลชุดนี้ ทำกันมาหลายรัฐบาลนะแต่เพียงเราเอามาจัดลำดับความสำคัญ
ครับ
นี่ประเด็นที่คนพูดกันเยอะก็คือเรื่องรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกัน และผมก็ยินดีฮะที่ว่าสังคมไทยตื่นตัว
แต่ว่าได้ประเมินแล้วว่ามีความคุ้มค่าอย่างบางเส้นทางเนี่ย
ครับ
ก็มีการประเมินเหมือนกันอย่างกรุงเทพเชียงใหม่โอกาสที่จะขาดทุนปีละ
ครับ
20,000 ล้าน
ครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองฮะแต่ว่าเราก็มีสมมติฐาน
อันนั้น ครับ
คือเวลาเราพูดว่าขาดทุน 20,000 ล้านเนี่ยต้องพูดว่าด้วยสมมติฐานอะไร ใช่ไหมมันอันนี้เราก็มีตัวเลขที่ชี้แจงได้ แต่ต้องเรียนนะว่า รถไฟความเร็วสูงเนี่ยเรามองว่าเป็นโครงการเพื่ออนาคต มันเป็นตัวที่กระจายความเจริญจากกรุงเทพออกไป
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยผมเดินทางจากกรุงเทพไปหนองคายด้วยรถไฟเนี่ยใช้เวลาประมาณ 11 ชั่วโมง ถ้าสามารถเดินทางได้ 3 ชั่วโมงเนี่ยด้วยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยความเจริญมันก้าวไป
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มองเฉพาะค่าตั๋วฮะเรามองความเจริญทางเศรษฐกิจที่รถไฟความเร็วสูงเนี่ยนำไปแต่ละเมือง แต่ละเมืองที่ผ่านไปสมมติว่าจากกรุงเทพไปถึงหนองคายเนี่ยผ่านโคราช ผ่านขอนแก่น ผ่านอุดร ผ่านหนองคายเนี่ย
ครับ
มันแต่ละเมืองมันเป็นเมืองการศึกษา เป็นเมืองการท่องเที่ยว เป็นเมืองศูนย์กลางต่างๆได้ มันเรามองมันคือเครื่องมือที่พัฒนาความเจริญ
ครับ
มันมุมมองนี้ฮะเป็นมุมมองสำหรับอนาคต
มันอาจจะขาดทุนในระยะเริ่มต้นบ้างแต่ว่าระยะยาวกำไรแน่นอนอย่างนั้นไหมฮะ
ครับ ก็คิดว่าทางเศรษฐกิจเนี่ยผมว่ามันมีผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่นี่มันอยู่ที่ว่าเราจะดึงมูลค่าจากไอ้เครื่องมือตัวนี้ได้อย่างไร
ครับ อย่างไร
อันนี้ที่รัฐบาลมีตั้งคณะทำงานคิดนะ
ครับ
เอาที่ดินของรัฐมาพัฒนาทำเป็นเมืองใหม่เป็นเมืองมหาวิทยาลัยตามเส้นทางพวกนี้มันต้องมีการวิธีการคิด
ครับ
ครับ
อย่างรถไฟความเร็วสูง จะกระจายเห็นบอกว่าจะกระจายไปทั่วประเทศนะแต่ภาคเหนือก็ไปเชียงใหม่ภาคอีสานก็ไปแถวโคราชภาคใต้ก็ไปแค่หัวหินตกลงมันหยุดอยู่แค่นี้เหรอฮะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วในเส้นทางที่เราอยู่ในพรบเราเขียนชัดเจนว่าเราทำกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหนองคาย
ครับ
กรุงเทพระยองและกรุงเทพประดังเบซาแต่ในระยะแรกเฟสแรกที่ลงเนี่ยฮะก็เป็นกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพโคราชแต่ว่ารับรองว่าต่อไปถึงหนองคายแน่นอน
เป็นเฟสแรก ครับ
คือรัฐบาลก็ต้องก็มีวิธีการ
คือใน 7ปีต่อถึงหนองคายแน่นอนหรือว่าประดังเบซาแน่นอน
ครับ ครับแต่ว่า ครับคือว่ามันเป็นช่วงตั้งไข่ที่มันจะทำมันต้องใช้ ความยากนิดหนึ่งช่วงแรกที่ออกจากกรุงเทพไป พอเลยกรุงเทพไปแล้วเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ยากละเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ว่าง
ครับ
ยากที่สุดคือช่วงที่อยู่ออกจากกรุงเทพออกไปเนี่ยฮะก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งผมเชื่อว่าเราต้องมองในอนาคตนะหลายประเทศมีฮะจะมีแล้วมาเลเซียเชื่อมสิงคโปร์ด้วยรถไฟความเร็วสูง จีนจะเชื่อมลงมาลาวในอนาคตเวียดนามเองก็จะมีนะครับเพราะว่าอนาคตถ้าน้ำมันขึ้นราคาไปถึง200เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยการเดินทางรถไฟความเร็วสูงจะเป็นทางเลือกที่ดีมากเพราะว่ามันประหยัดมันใช้ตัวไฟฟ้าเป็นตัวทำ
ครับ ครับ ครับอย่างตอนนี้โครงการขนาดใหญ่หลายโครงการอย่างที่เราเห็นแล้วก็ยังคงเป็น อนุสาวรีย์แห่งความอัปลักษณ์อยู่มากมายเนี่ยนะครับนะ
ครับ อ๋อ คือ
แล้วก็ดูเหมือนว่า Airport Link ก็ดูจะเป็นปัญหาอีกแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำอย่างไรถึงจะไม่ไปซ้ำรอยกับไอ้เรื่องโฮปเวลกับ
ครับ ครับ
Airport Link ที่กำลังเป็นปัญหา
คือต้องแยกให้ชัดเจนฮะต้องอย่าให้สับสนกันอย่างโฮปเวลเนี่ยเป็นเรื่องของการให้สัมปทานเอกชนไป
ครับ
แล้วเอกชนเนี่ยไปคาดหวังทางธุรกิจเกินตัวจนกระทั่งไม่สามารถหาเงินมาพัฒนาโครงการต่อได้
อืม ครับ
นั่นมันเป็นคนละรูปแบบกับที่รัฐลงทุนมันถ้าเกิดเราเอาไปสับสนกันเนี่ยผมว่าประชาชนก็จะงงนิดนึง
อืม อืม อ่า ครับ
โครงการนี้เป็นโครงการสร้างพื้นฐานจริงๆที่เราคิดว่ามันเป็นตัวกระดูกสันหลังหรือว่าภาษาอังกฤษคือ
แล้ว อืม
backbone
อืม
ของประเทศ
ครับ
อันนี้ก็คิดว่าคงต้องแยกกันให้ชัดเจนกับการเก็งกำไร
อ่า ครับ
กับตัวลงโครงสร้างพื้นฐาน
และหน่วยงานของรัฐก็ได้มีการประเมินถึงความคุ้มค่าในการลงทุนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับก็มีการศึกษาตามขั้นตอนนะแต่ต้องกราบเรียนอย่างนี้ฮะว่าคืออาจจะมีบางท่านที่ให้ความเห็นว่าเอ๊ะบางโครงการยังไม่พร้อม
อะฮะ อืม
ต้องกราบเรียนว่าก็อันนี้ชัดเจนนะพรบเราเขียนว่า7ปี
อืม
มันก็จะมีโครงการที่พร้อมดำเนินการได้เลยในปีนี้ก็มีโครงการที่เราศึกษาเพิ่มเติมมันก็ต้องมีอันนี้ก็เป็นความจริงที่เราพูดมาตลอดว่า
อืม ครับ ก็มี อืม
มันเป็น7ปีมันไม่ใช่ว่าทำทุกโครงการในปีนี้
อืม ครับครับ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องความคุ้มค่าแล้วเรื่องของผลกระทบด้านอื่นๆนะครับเรื่องของการ
ครับ
สุขภาพสิ่งแวดล้อมโครงการใหญ่ๆอันนี้เราจะทำอย่างไร
ครับ ครับคือก็ต้องเรียนว่าทุกอย่างทำตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่มีการละขั้นตอนนะ
ครับ
อันไหนต้องทำ EIA หรือว่าผลกระทบสิ่งแวดล้อมต้องทำ
อืม อือฮึ
HIA ผลกระทบด้านสุขภาพต้องทำ
อือฮึ อืม
นะมันก็ต้องมีการส่วนร่วมของประชาชนอย่างรถไฟความเร็วสูงนี่เราเดินทำประชาพิจารณ์ตามเส้นทางตลอดละ
ครับ
คนต่างจังหวัดผมว่าหลายคนตื่นเต้นครับ
อือฮึ
คือ ผมว่าพี่น้องเนี่ยอยากจะเห็นโอกาสที่ไปหาพวกเขา
ครับ
ก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันว่าอยากจะเป็นอะไร
อืม
หนองคายอยากจะทำอะไรเชียงใหม่อยากเป็นอะไร
อันนี้ก็คือเริ่มไปทำประชาพิจารณ์แล้วคุยแล้ว
เริ่มแล้วฮะเราลงรายละเอียดแล้วครับก็ลงประชาพิจารณ์ทำผลกระทบสิ่งแวดล้อมอะไรทุกอย่างก็คิดว่าเดือนหน้าน่าจะยื่นได้บางโครงการ
อืม อืม
ก็ต้องเรียนว่าเราทำตามกฎหมายทุกอย่าง
ครับ
ชัดเจนแล้วก็ไม่มีการหลบซ่อนไม่มีการหมกเม็ด
อืมครับแล้วก็ประเด็นสำคัญที่พูดถึงกันมากกับโครงการขนาดใหญ่ก็คือเรื่องของ
ครับ
การกังวลว่าจะเป็นการนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเรื่องนี้เรามีมาตรการป้องกันอย่างไรความโปร่งใสที่จะให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบในทุกกระบวนการของการ
ครับ ครับ
ดำเนินการเปิดทางอย่างไรฮะ
ครับก็ต้องกราบเรียนเรื่องความโปร่งใสเนี่ยกระทรวงกังวลมากที่สุดนะฮะ
อือฮึ
เพราะเป็นภาระที่เราแบกรับ แต่ต้องแยกกันให้ดีฮะระหว่างว่าการดำเนินโครงการกับเรื่องความโปร่งใส
ครับ
คือไม่ใช่ว่าเรากลัว
อืม
จนเราไม่ทำอันนั้นมันคนละเรื่องกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั้นโครงการที่ดีต้องเดินหน้าความโปร่งใสถ้าเรากังวลมาช่วยตรวจสอบฮะ
อือฮึ
ผมคิดว่ากระทรวงคมนาคมเองเรายืน นิ่งๆตรงๆแล้วเราก็เอาประชาชนเนี่ยมาเป็นส่วนร่วม
อืม อือฮึ
เรามีการคุยกับภาคเอกชนในการมาร่วมมือกันตรวจสอบ
ครับ
รัฐบาลเองก็จริงใจกับการแก้ปัญหามีการประกาศเรื่องการกำหนดวิธีคิดราคากลางการเปิดเผยข้อมูลราคากลาง
อือฮึ ครับ
เอาระบบ IT เข้ามาดู ทุกอย่างโปร่งใสขึ้นเว็บได้ตรวจสอบได้
อือฮึ อือฮึ
ประชาชนมีส่วนร่วมมาเป็นผู้สังเกตการร่วมในการดำเนินการ
อืม ครับ
พวกนี้ฮะผมว่าเป็นขั้นตอนที่ มันจะทำให้เราพัฒนาขึ้นด้วย
อืมครับ
ถ้าเรามาช่วยกันตรวจสอบ
เห็นว่ามีการคุยกับทางหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการ ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมครับเครือข่ายการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันจะมีการทำสัญญาคุณธรรม
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ด้วยกันสาระสำคัญของการทำสัญญานี้จะเปิดช่องทางอย่างไรให้มีการตรวจสอบและเกิดการโปร่งใสหรือธรรมาภิบาลครับ
คือผมคิดว่าอย่างนี้ฮะอย่างอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคือการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ทางที่จะไปเขียนกฎระเบียบกฎหมายให้ครอบคลุมได้หมด
ครับ อืม
มันต้องมาจากใจเราต้องมาจากมโนธรรมคุณธรรม
ครับ อืม
แล้วผมคิดว่าหลักการทำเนี่ยมันต้องเป็นการเหมือนกับอาสาสมัครอะร่วมมือกัน
อืม ครับ
ทุกคนเห็นเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เดินเข้าไปหาทางเอกชนเลยฮะภาคีเครือข่าย
อืม
คุยกันเลยว่าจะทำอย่างไร
แล้วก็เข้ามาอย่างไรฮะเขา
นะครับคือผมคิดว่ารูปแบบคือน่าจะมาเป็นผู้สังเกตการณ์
ทุก อะฮะ
คือเริ่มตั้งแต่ต้นเลย
อืม
คือเราอยากจะให้เขามาเริ่มดูตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเพื่อมีอะไรได้ทักท้วงกันแต่ต้น
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไปรอให้เสร็จแล้วมาชี้ว่าโกงโกงอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
คนก็ไม่มีกำลังใจทำงานนะ
ครับ
ก็อยากจะเอามาร่วมแล้วทุกอย่างเราก็พยายามโปร่งใสให้ตรวจสอบได้มีการเป็นผู้สังเกตการณ์แต่นี้
อืม
เราอาจจะไม่ได้เอามาร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยเพราะมันมีความรับผิดชอบทางกฎหมายอยู่
อ๋อครับ
ถ้าเกิดเอกชนเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยสะดวก
อือฮึ
ก็แล้วแต่บทบาทตอนนี้ทางปลัดกระทรวงก็ได้มีการคุยกันอย่าง
อืม
เข้มข้นนะ
อืม
ก็อาจจะเริ่มจากโครงการจัดซื้อรถเมล์ก่อนนะครับไม่ใช่2
ครับ
ล้านล้านนะแต่ว่าเป็นโครงการที่นำร่อง
อะฮะ อืม
ดูว่าจะมามีส่วนร่วมได้อย่างไรแต่ผมเรียนทุกอย่างมันอยู่ที่จิตสำนึกของเรา
อือฮึ อือฮึ
กฎหมายให้เขียนให้ตายไงฮะถ้าคนตั้งใจจะโกงจิตสำนึกไม่ได้เนี่ยมันก็ยังมีปัญหา
อืมครับแต่จิตสำนึกที่สังคมอยากเห็นเป็นจิตสำนึกของฝ่ายรัฐหรือฝ่ายการเมืองที่ดำเนินโครงการ
ครับ ทั้งสองฝ่ายฮะผมคิดว่าทั้งผู้ให้ผู้รับนะครับ
ถูกไหมครับ เออใช่ครับ
มันก็ต้องเอาทั้งคู่ฮะ
อือฮึ
ว่า ผู้ให้เองก็ต้องมีจิตสำนึกว่าต้องไม่ให้
อืม
ผู้รับเองก็ต้องไม่เรียกร้องแล้วผมว่ามันก็ต้องเดินหน้าไปอย่างนี้ครับก็พยายามแก้ไขแต่ผมคิดว่ากระทรวงเราก็มายืนมั่นๆนะว่าเอาเอกชนมาร่วม
อืม อือฮึ
เราเดินไปหาเอกชนเราก็ไม่ได้มีเราไปอย่างสมัครใจ
อืม ครับ
คุยกันก็ให้มาช่วยกัน
ครับอย่างเงินกู้2ล้านล้านเนี่ย ทาง TDRI ก็มีความกังวลว่าเอ๊ะในระยะที่เราดำเนินการไปถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ไหมฮะความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมันไม่เป็นไปตามเป้า
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
ภาวะต่างๆก็จะตามมาหนี้สาธารณะก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้เรามีการป้องกันอย่างไร
ครับครับ ครับ ดีฮะผมว่านี้ที่ TDRI คอมเมนต์ตรงนี้หรือให้ความเห็นนี้เป็นเรื่องที่ดีซึ่งอันนี้มันก็อยู่ในกฎหมายอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่เรียนนะว่าพรบฉบับนี้นี่ไม่ได้กู้เงินมาเลย2
ครับ
ล้านล้าน
อืม
แต่ละโครงการที่อนุมัติเนี่ยมันต้องอนุมัติตามจังหวะ
ครับ
ปีนี้ก็อนุมัติโครงการนี้
อือฮึ
ถ้าปีไหนเศรษฐกิจมันแย่จริงเกิด
อืมทำอย่างไรครับ
พังทั้งโลกก็ไม่ต้องก็
ก็ไม่ต้องอนุมัติโครงการนั้นไปอา
ต้องไม่ต้องอนุมัติโครงการ ผมคิดว่ามันเป็นลูกลอยฮะ
อืม
คือนี้คือกรอบแต่ว่าขณะเดียวกันในแต่ละเวลาที่อนุมัติโครงการเนี่ยมันก็ต้องดูบริบท
ครับ
ณเวลานั้นด้วย
อืม
นั้นผมต้องกราบเรียนว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็เห็นเหมือนกันว่าอาจจะมีปัญหาหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นในแต่ละขั้นตอนสภาพัฒน์ก็ต้องให้ความเห็นประกอบกระทรวงคลังถ้าเกิดอีก3
อือฮึ
ปีสภาพการคลังของโลกมันแย่มากเลยเนี่ย
อือฮึ
ผมคิดว่ารัฐบาลณเวลานั้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาประเด็นนั้นด้วย
ครับ อืมครับ
ครับ
มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านมาด้วยเหมือนกันนะครับรถไฟความเร็วสูงทำไมไม่ลงไปถึงหาดใหญ่อันนี้ก็เป็นคำถามจากคนภาคใต้
ครับ
นะครับและอีสานก็ถึงแค่หนองคายใช่ไหมครับ
ก็คือต้องทยอยทำฮะผมกลับเรียนว่า
อืม
เราลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไม่ใช่หยุดแค่นี้
อืม
อันนี้มันแค่ตั้งไข่
ใช่ครับ
พอมันเริ่มปุ๊บเนี่ยมันมาเองฮะพอทุกคนเกิดความมั่นใจว่ารัฐเอาจริงเนี่ยมันต่อไปถึงหาดใหญ่ถึงบันนังเบซาได้ไม่ยาก
อืมครับ
ก็ต้องรอจังหวะครับ
ครับส่วนอันนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับทางด้านพลังงานนะครับบอกว่าพลังงานไฟฟ้าของไทยมีเพียงพอที่จะใช้กับโครงการขนาดใหญ่อย่างรถไฟฟ้าหรือว่ารถไฟความเร็วสูงในอนาคตอะไรแค่ไหน
ครับ ครับ คือต้องกลับเรียนนะรถไฟเร็วสูงเนี่ยเราใช้ไฟฟ้าจากระบบแต่มอเตอร์เขามีประสิทธิภาพมาก
อืม
นะเราคำนวณแล้วที่ไฟใช้ไฟทั้งหมดเนี่ยรถไฟฟ้าที่เราวางเนี่ยไม่เกินประมาณ
ครับ
1% ของไฟทั้งประเทศ
อือฮึ
จริงๆแล้วมันเป็นระบบไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ
อือฮึ
มันคุ้มกว่าใช้น้ำมันรถยนต์วิ่งเยอะฮะ
อืม
มันไอ้ตรงนี้เราดูแล้วว่าไม่ได้เกิดกระทบแล้วต้องอยู่ในแผนของกระทรวงพลังงานด้วย
ครับครับมีการเตรียมพลังงานทดแทนไว้สำหรับโครงการขนาดใหญ่รถไฟความเร็วสูงอะไรด้วยไหมครับอันนี้
ก็คือนี้แล้วเราก็ใช้ในกริดจากไฟฟ้าปกติ
ต้อง อ๋อครับ
นะถ้าเกิดทดแทนก็อยู่ในกริดแล้วก็ดึงมาใช้
อืมครับมีเรื่องของรถเมล์ในกทมนะครับเสนอให้ผ่านแถวบางบอน
ครับ
ด้วย
ได้เลยครับเดี๋ยวไปดูให้เลยครับเดี๋ยวเจ้าที่จบไปเลยครับ
<laughs> อันนี้อาจจะ <laughs> ชาวบ้านละแวกนั้นต้องการมากนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นทา
เชิญเลยครับดีครับได้ครับ เดี๋ยวดูให้
งขสมกนะฮะทางรถในกรุงเทพใช่ครับบางบอนนะครับ
บางบอนนะครับครับครับ ครับ
ก็เป็นความประสงค์ของ คนที่บอกว่าอยากที่จะให้รถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อไปยังมาเลเซียด้วยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีเคยว่านะฮะ
ครับก็ต้องดูก็ต้องรอว่าทางนู้นก็พร้อมเมื่อไหร่ด้วยแล้วก็บรรจบกันครับ
ก็คือว่า ครับก็เสนอต่อนะฮะสายสุราษฎร์พังงาก็อยากที่จะมีชาวต่างชาติมาร่วมลงทุนซึ่งก็นี่ก็คืออยู่ในแผนอยู่แล้ว
เป็นไปได้ฮะสุราษฎร์พังงาน่าจะเป็นสเปอร์หรือว่าเป็นก้างปลาออกไปครับ
ครับครับ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วโครงการนี้ มีกำไรแน่นอนถึงแม้ว่าระยะต้นจะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้งบประมาณบ้างหรือว่าอาจจะต้องลงทุนมากแต่ว่าในระยะยาวจะทำกำไรให้กับประเทศแน่นอนนั่นก็เป็นความเห็นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมๆใหญ่ๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นข้อ
ครับ ครับ
กังวลที่สุดนะฮะหลังจากที่ฟังข้อวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดระยะเวลา1เดือนกว่าๆที่ผ่านมากับโครงการนี้
ครับ
อะไรคือข้อกังวลที่สุดในการดำเนินโครงการ2ล้านล้านนี้ครับ
ผมคิดว่าเรื่องความเข้าใจของประชาชนฮะ
อืม
มันเราต้องพยายามสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจให้มากขึ้น
อืม
ผมกล่าวเรียนว่าอันนี้มันเป็นเรื่องถ้าผมมองนะมันคือวาระแห่งชาติ
ครับ อืม
เราช้ามานานแล้วฮะโครงการพวกนี้แล้วผมก็คิดว่ามันเป็นผลงานของทุกคนร่วมกัน
ครับ อืม
ที่จะเอาประเทศชาติเดินหน้าไปข้างหน้า
อืม
ประเทศอื่นเขาก็ก้าวหน้าทุกคนลงทุนหมดโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ถ้าเรารออีกเนี่ยเราก็คงจะถอยหลังนะ
อืม
ผมคิดว่าสิ่งที่กังวลก็คือว่าอาจจะมีพี่น้องประชาชนยังไม่เข้าใจ
อืม
ก็ต้องมาเราเองก็ต้องพยายามสื่อสารให้มากขึ้นว่าจริงแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พูดกันหรอก
ครับ อืมครับ
มันมีขั้นตอนมีการตรวจสอบมีการดูแลทุกอย่าง
อืม
มันไม่ใช่ว่าจะมากู้มากอง2ล้านล้านไม่ใช่ว่าทุกโครงการอนุมัติหมด
ครับ
อันนี้มันเป็นแค่ให้กรอบเตรียมเงินไว้
ครับ
สำหรับเรื่องสำคัญของประเทศในอนาคต
ครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีเองและก็ท่านนายกเดินทางไปหลายๆประเทศเพื่อเชิญชวนให้ต่างประเทศมาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยได้รับความสนใจกับนักลงทุนต่างประเทศเยอะไหมครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้
แล้วเขามีคำถามอะไรยังไงไหมฮะ
ผมว่าแต่คือถามจริงว่าทำจริงหรือเปล่า คำถามจริงว่าทำจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าประเทศไทยพูดอย่างนี้มา
<laughs> ยังไม่ค่อยมั่นใจว่าทำจริงหรือเปล่า
นานมากแล้วไม่ทำสักที
<chuckles> ครับ ครับ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำจริงแล้วก็
อือฮึ
เชื้อเชิญให้นักลงทุนต่างประเทศคือไม่ใช่มาลงทุนโครงการนะฮะ คนที่มาลงทุนสร้างโรงงานในไทย เขาก็อยากรู้ว่าอีก7 ปี
อ๋อ
เราจะไปทางทิศทางไหน
คือที่เป็นธุรกิจในประเทศไทยอยู่แล้ว
ใช่ครับคือเขาอันนี้คือเขาจะมาลงทุนสร้างโรงงานก็อยากจะรู้ว่าอีก7
เขาก็อยากลงทุนต่อ
ปีเราจะมีไหมรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงเพื่อนบ้าน
อืม
รถไฟถนนเราจะเป็นอย่างไร
อือฮึ
อันนี้มันคือการบอกทิศทางประเทศใน7 ปี
อืม
มันไม่ใช่จำกัดคนที่มาลงทุนโครงการ
อือฮึ
ลงทุนทั่วไปในประเทศเนี่ยนะฮะนักลงทุนผลิตรถยนต์ผลิตเขาก็อยากจะรู้ว่าอนาคตเราไปทางไหนเราเอาจริงไหม
อืม อืม
เราอยากจะพัฒนาศักยภาพตรงนี้จริงหรือเปล่า
ครับซึ่งเราก็ยืนยันว่าเราเอาจริงแน่ๆ
ยืนยันก็จริงครับผมคิดว่าเป็นเรื่องถึงเวลาฮะ
ครับ แต่ว่าไม่มีนักลงทุนต่างประเทศคนไหนกังวลเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองอะไรไม่เป็นประเด็นใช่ไหมหรือมีคำถามประเด็นนี้ไหมครับ
ผมว่าเขาคงเข้าใจว่าเรานิ่งขึ้น
อืม
นะครับแล้วผมว่าท่านนายกเองก็แสดงศักยภาพที่ชัดเจน
ครับ
เรามีการเดินคุยกับผมว่าทั่วโลกนะฮะ
อือฮึ
ตอนนี้เขาคงเข้าใจว่าเรานิ่งขึ้นแล้วก็ดีครับผมว่าการเมืองนิ่ง
อืม ครับ
แล้วเราก็มุ่งร่วมใจร่วมมือกันสามัคคีฮะผมว่าเราเสียเวลาไปนานฮะ
อืม ใช่ครับ
เวลาเนี่ยคือตัวสำคัญที่สุด
อืม
จริงแล้วพรบเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรครับเป็นเรื่องการใช้เวลาให้คุ้มค่า
อืม ใช่ครับ
เราเสียเวลามาเป็น10 ปีแล้วฮะก็ถึงเวลาต้องเดินหน้าต่อไป
อืม ใช่ครับ
ครับ
ก็เชื่อว่าจะเป็นความหวังของการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศไทยในทิศทางที่ทุกคนอยากให้เปลี่ยนแปลงในลักษณะของการที่จะนำความเจริญมาสู่ทุกภาคของประเทศด้วยโครงการ2ล้านล้านนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณท่านครับสวัสดีครับ
ผมครับคุณเจ้าครับสวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้รายการฟันธงจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการรับมือศึกอภิปรายงบประมาณประจำปี 2557 นะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณวราเทพรัตนากรก็จะมาร่วมพูดคุยนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ